ปล่อยให้ค่ายอื่นขายกันไปเสียนานนะครับสำหรับ Nissan Almera ใหม่นะ มาดูกันว่ามันปรับอุปกรณ์กันตรงไหนบ้าง หน้าตาภายนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ทั้งรุ่นธรรมดาและ Sportage แต่เอ๊ะโลโก้เทอร์โบนั้นมันหายไปครับ จากเดิมนั้นรองรับแค่ Apple CarPlay วันนี้ก็มี Android Auto มาแจม แต่หน้าจาเครื่องเสียงเหมือนเดิม กระจกมองหลังนะครับก็จะเป็นแบบ frameless ก็คือไม่มีกรอบเลย ข้อดีก็คือสวยงาม แต่การตัดแสงนั้นใช้การปรับเหมือนเดิม ข้อต่อมานะครับไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัติได้เสียที แต่เอ๊ะเห็นอีกจุดหนึ่งยังไม่มี Cruise Control เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับเบาะนั่งก็จะหุ้มหนัง แต่ไม่ใช่หนังธรรมดา เป็นหนังสะท้อนความร้อน เหมือนกับ Mitsubishi Pajero Sport เลย ชื่อยังชื่อเดียวกันเลยชื่อ Cuero Module นะครับ แต่งวดนี้ไม่ได้ให้แค่รุ่น Sportage เท่านั้น รุ่น VL ก็ได้ด้วยเช่นกัน สีตัวรถนั้นข้อดีก็คือว่าไม่ถูกตัดออกไปสักสีหนึ่ง แต่จะเพิ่มสีหลังคาดำทั้งสีขาวและสีเทา และใครที่หวังว่าอยากให้มีสีน้ำเงินมาอีกครั้งหนึ่งนี่ไงครับนิสสันก็จัดมาให้ และขายแบบต่อเนื่องไม่จำกัดแค่ 70 คันอีกต่อไปแล้วนะเป็นคนสนุนให้กับรุ่น VL ตามเคย น่าเสียดายที่ว่ารุ่นรองท็อปของอย่างรุ่น V Sportage นั้นก็ถูกตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเหอะอย่างน้อยรุ่น V มาตรฐานก็ได้ถุงลมนิรภัย 6 ลูกมาให้เป็นการปลอบใจ จากเดิมที่ให้แค่รุ่น VL ทั้งธรรมดาและ Sportage เท่านั้น ส่วนเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 152 นิวตันเมตรที่ 2,400 ถึง 4,000 รอบต่อนาที มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Xtronic CVT และขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น สนนราคาดังต่อไปนี้ ใครที่อยากชมหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ไปดูที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศหรือในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ